When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow, breezes blow.
ตีความอย่างนี้ในข้อหนึ่งเขากำหนดว่าให้ สวัสดิ์มีอายุเป็น X ปี จะเป็นสิบห้า สิบแปด สิบเก้าอะไรช่างเขาแต่เขาบอกแล้ว X ปีนะ คนที่แก่กว่าสวัสดิ์เจ็ดปีจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้อย่างไร X บวกเจ็ดปี ถูกไหมคะ สวัสดิ์มีอายุ X ปีเพราะนั้นคนที่ถูกเอามากล่าวถึง นะเขาให้เขียน เขียนสัญลักษณ์แสดงอายุของคนที่หนึ่ง แก่กว่าสวัสดิ์เจ็ดปี เพราะนั้นคนนี้ไม่ใช่ X แน่เพราะถ้า X คืออายุเท่ากับสวัสดิ์ถูกไหมคะ ใช่หรือเปล่า พิจารณานะ มีเพื่อนเสนอมาแล้วนะคะเป็น x บวกเจ็ด คนที่จะอายุมากกว่าสวัสดิ์เจ็ดปีก็คืออายุของเขาอายุของคนที่อายุมากกว่าสวัสดิ์เจ็ดปีเนี่ยจะเป็น x บวกด้วยเจ็ดก็คือเพิ่มจากอายุสวัสดิ์ไปอีกเจ็ดปีนั่นเอง คือประการที่หนึ่งไม่ใช่ x แน่ เหตุผลเพราะว่าถ้า x ปุ๊บจะเป็นคนที่มีอายุเท่า เลยมองในเงื่อนไขอย่างนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่แก่กว่าก็จะต้องมีอายุเพิ่มจากอายุของสวัสดิ์นั่นเองเพราะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น x บวกด้วยแก่ บวกด้วยเจ็ดปีนั่นเอง นะ คนนี้มีอายุเท่านี้ คนที่ถูกกล่าวถึงในข้อหนึ่งนะคะ ทีนี้คนที่ ถูกกล่าวถึงในข้อสองเขาว่าไง คนข้อสองเขาถามเขาว่าไงคะ มีอายุอ่อนอขอโทษค่ะอ่อนกว่าสวัสดิ์สามปี คนที่สองเขาบอกว่าอ่อนกว่าสวัสดิ์สามปี อันบนสองบรรทัดบนเป็นสองบรรทัดที่ถูกเงื่อนไขไว้นะคะเพราะฉะนั้นครูก็จะเปลี่ยนเฉพาะข้อหนึ่งย่อยสองย่อย สวัสดิ์มีอายุเป็น x ปีคนที่นำมากล่าวถึงในข้อสองคนนี้อายุไม่เท่าสวัสดิ์หรอกแต่มีอายุอ่อนกว่าคำว่าอ่อนกว่าหมายถึงอายุน้อยกว่านั่นเองถูกไหมคะในภาษาไทยเนี่ยเราจะเรียก แก่อ่อนกันนั่นเองมีอายุแก่อ่อนกว่ากันอยู่กี่ปีหมายถึงอายุไม่เท่ากัน นะ อ่อนกว่าสวัสดิ์สามปีเขียนไง ดีมากก็จะเป็นคนนี้มีอายุไม่เท่าสวัสดิ์ต้องลดจากสวัสดิ์ลงไปอีกสามปีเพราะฉะนั้นอ่อนกว่าคือลบด้วยสาม ดูในหนังสือประกอบไปด้วยนะคะ เขาบอกอย่างนี้นะคะกำหนดให้สวัสดิ์มีอายุ x ปีแล้วให้เราพยายามเขียนสัญลักษณ์ แทนคนต่างๆที่ถูกกล่าวถึงมีอยู่หกข้อย่อย คนที่ถูกกล่าวถึงที่นำมาพูดคนแรก มีอายุแก่กว่าสวัสดิ์เจ็ดปีคนที่สองที่นำมากล่าวถึงที่ใช้เป็นข้อย่อยในกำหนดของเปรียบเทียบกับสวัสดิ์เนี่ยมีอายุอ่อนกว่าสวัสดิ์สามปีเอาไหนลองดูคนที่สามเขากล่าวว่ายังไงคะ คนที่สามกล่าวว่า มีอายุเป็นสองเท่าของอายุสวัสดิ์ x คูณสอง นักเรียนมองเป็นนะคะค่อยๆมองไปว่าในรูปแบบที่โจทย์ ค่อยๆให้เราพิจารณาเนี่ยเราจะมองอย่างไรนั่นเอง อายุเป็นสองเท่าของสวัสดิ์ก็คือ เป็นคนที่แก่กว่าชนิดที่เป็นสองเท่า คนนี้จะมีอายุมากกว่าถูกไหมคะ เป็นสองเท่าของอายุสวัสดิ์ เพราะฉะนั้นก็จะออกมาเป็นเป็นสองเท่า นะครูก็จะไปเน้นตัวที่จะพิจารณานั่นเองเพราะฉะนั้นก็จะเป็น x คูณด้วยสองหรือ สอง เอ็กซ์ เวลาเราเขียนตัวเลขคูณกับตัวแปรเรานิยมเขียนในรูปนี้เป็นสัญลักษณ์ที่มีกรณีที่ไม่เขียนเครื่องหมายคูณนะคะ เขียนติดกันเลยแปลว่าดำเนินการคูณกันอยู่สองกับ x คูณกันอยู่นั่นเองเพราะนั้นก็นิยมเขียนอยู่ในรูปของ สอง เอ็กซ์ เริ่มมองเป็นนะค่อยๆไต่ไปทีละขั้นทีละขั้นต่อไปไปดูข้อสี่ คนข้อสี่เนี่ยอายุเป็นยังไง คนข้อสี่เขาบอกว่า คนเนี้ย มีอายุ น้อยกว่า แต่ไม่ได้น้อยกว่าสวัสดิ์น้อยกว่าสองเท่าของสวัสดิ์ อยู่ห้าปี คนนี้จะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าเราไม่รู้แต่ที่แน่ๆเขาบอกว่า มันน้อยกว่า แต่ไม่ได้น้อยกว่าอายุสวัสดิ์เพราะถ้าน้อยกว่าอายุสวัสดิ์เรารู้เลยว่า เป็นคนที่อ่อนกว่าสวัสดิ์ถูกไหมคะแต่เขาบอกว่าน้อยกว่าสองเท่า ของอายุสวัสดิ์น้อยกว่าอยู่ห้าปี เพราะฉะนั้น ไอ้ห้าปีนั้น ที่น้อยกว่านักเรียนจะไปดำเนินการอะไรคะ ที่น้อยกว่าอยู่ห้าปีนักเรียนจะไปดำเนินการอะไรที่เรามองเห็น เอาไปลบแน่นอนแต่เอาไปลบใคร เอาไปลบอายุสวัสดิ์หรือเปล่า เอาไปลบกับอายุของสวัสดิ์ เอ็กซ์ ปี เปล่า ไม่ใช่เอาไปลบจากใคร ไปลบจาก ลองค่อยๆดูเริ่มสองการดำเนินการถูกไหมคะ ข้อนี้เริ่มยาก เพราะโจทย์บอกว่าคนเนี้ยมีอายุ เราดูตามรูปเนี่ยน้อยกว่า ห้าปีถ้าน้อยกว่าสวัสดิ์ห้าปีนักเรียนเอาห้าเนี่ยไปลบแน่นอนถูกไหมคะแต่มันไม่ได้บอกว่าอ่อนกว่าสวัสดิ์ห้าปี มันบอกว่ามันน้อยกว่าหรืออ่อนกว่านั่นเอง กับใครกับสองเท่าของสวัสดิ์ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น ห้าที่จะนำไปลบไปลบจากใคร ไปลบจากใคร เพื่อนบอกไปลบจากคนที่สามคนที่สามมันคืออะไรล่ะคะ คนที่สามมันคือเท่าไหร่คะ คนที่สามคือ คนที่สามคือ คนที่สามเมื่อกี้ที่เขียนไปแล้วคือเท่าไหร่คะ นั่นน่ะสิเขียนสัญลักษณ์ออกมาเมื่อกี้เนี่ย สอง เอ็กซ์ เพราะนั้นไอ้ห้าเนี่ยไปลบออกจากไอ้คนที่สามเพราะนั้นได้ประโยคไอ้ได้เขียนสัญลักษณ์ออกมาว่ายังไงคะ สอง เอ็กซ์ ลบด้วยห้า ถูกไหมคะอันนี้เป็นสองการดำเนินการนะก็คือกล่าวถึงสองเท่า ของอายุสวัสดิ์ก่อนแล้วไอ้ห้าที่ว่าน้อยกว่าเนี่ยไม่ได้ไปเปรียบเทียบอายุสวัสดิ์ไปเปรียบเทียบกับ เพื่อนบอกไอ้คนที่สามที่กล่าวเมื่อกี้เนี่ยคือไอ้ สอง เอ็กซ์ นั่นแหละ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นไปเปรียบเทียบว่าน้อยกว่า สอง เอ็กซ์ เนี่ยอยู่ห้า นะ ตรงนี้กล่าวสองเงื่อนไขไว้ไม่ได้บอกว่าน้อยกว่าอายุสวัสดิ์ แต่น้อยกว่าสองเท่าของอายุสวัสดิ์ เพราะฉะนั้น นำห้าไปลบออกจากสองเท่าของอายุสวัสดิ์คือ สอง เอ็กซ์ นั่นเอง อ้าวยุ่งยากมากขึ้นหน่อยค่อยๆยุ่งยากไปเรื่อยๆ ข้อห้า เสร็จหรือยังข้อสี่ คนที่สี่เสร็จแล้วนะคะคนนี้ก็เปรียบเทียบกับสวัสดิ์นะคะคนเนี้ยเจ้าคนเนี้ยเขาบอกให้เขียนสัญลักษณ์แสดงอายุของคนต่อไปนี้ซึ่งคนต่อไปนี้มีอยู่หกคนหกข้อนั่นเองคนนี้คือคนที่สี่ น้อยกว่าสองเท่าของอายุสวัสดิ์อยู่ห้าปี ไอ้คนที่ห้า ไอ้คนที่ห้าเขาบอกว่ามีอายุเท่ากับอายุของสวัสดิ์ อีกสิบปีข้างหน้า มองดูตรงนี้ปุ๊บคนนี้มันแก่หรือมันอ่อนกว่าสวัสดิ์ อ่อนหรือแก่กว่าสวัสดิ์ อ่ามีคนบอกอ่อนกว่ามีใครเสียงว่าแก่กว่าเมื่อกี้ แก่กว่าไหมคะ แก่กว่าที่ไอ้คนเนี้ยคนที่เอามากล่าวถึงในไอ้คนที่ห้าเนี่ยในข้อโจทย์ที่ว่าเนี่ย เขามีอายุถามว่าเท่าสวัสดิ์ว่าไม่ใช่เท่ากับอายุสวัสดิ์อีกสิบปีข้างหน้า เหมือนแก่กว่าสวัสดิ์กี่ปี สิบปีนั่นเองถูกไหมคะภาษาสำนวนดูนะ เจ้าคนที่ห้าที่กล่าวถึงในข้อย่อยที่เอามากล่าว เป็นคนที่มีอายุ ไม่ได้เท่ากับสวัสดิ์มันบอกเท่ากับสวัสดิ์อีกสิบปีข้างหน้า แหมครูเนี่ยอายุเท่ากับเธอเลย ครูก็ว่างี้นะ อีก สี่สิบห้าปีข้างหน้าสมมติว่างั้น เธอก็โอ้โห อีกสี่สิบห้าปีเราอายุเท่าไหร่วะโอ้คุณครูเขาอายุเท่านี้ ใช่เปล่า เรามองอย่างนี้ถูกไหมคะ ครูเนี่ยมีอายุเท่าเธอเลย เล่นลิ้นเล่นลิ้น อีกสี่สิบห้าปีข้างหน้า หมายถึงว่าเธอเนี่ยต้องนับบวกเพิ่มเข้าไปอีกสี่สิบห้าปี ถูกไหมคะ ใช่หรือเปล่าสำนวนภาษาไทยเนี่ยบางทีมันเกิดปัญหาเพราะนั้นเวลาการอ่านวิเคราะห์นักเรียนต้องแบ่งประโยค คนนี้มีอายุเท่ากับสวัสดิ์อีกสิบปีข้างหน้าเพราะนั้นคนนี้มีอายุมากกว่าสวัสดิ์สิบปีนั่นเองไม่ได้พูดภาษาที่ฟังดูง่ายๆฟังดูให้มันยุ่งยุ่ง แต่ถามว่ามันมีไหมภาษาแบบนี้มี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแปลความได้ เจ้าคนที่ห้านี้มีอายุเท่ากับสวัสดิ์ซึ่งไม่ได้เท่ากับสวัสดิ์ปัจจุบันเท่ากับสวัสดิ์อีกสิบปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นในที่นี้ อีกสิบปีข้างหน้าของอายุสวัสดิ์นั่นเองจึงจะมีโอกาสเท่ากับคนที่กล่าวถึงตรงนี้ นะคะเพราะฉะนั้นบางทีมากกว่าอายุมากกว่าอายุแก่กว่า นักเรียนก็เริ่มมองออกว่าเป็นดำเนินการบวก แต่พอกล่าวในกรณีเหมือนเป็นภาษาเขาเรียกว่า พวกยียวนพูดเล่นลิ้นพูดเล่นภาษาพูดให้ต้องวิเคราะห์ พูดให้มัน กวนน่ะเขาเรียกคนกวนน่ะแม่ครูมีอายุเท่าเธอเลย กวนมันจะได้ยังไงครูจะเธอจะมาอายุเท่ากัน อีกสิบสี่สิบห้าปีข้างหน้า ต่อท้ายตอนที่หยุดประโยคไปแล้วอีกด้วยซ้ำบางทีหยุดประโยคไปเลย ต้องให้เราคิดเอ๊ะ มันยังไงชงนแล้วก็ค่อยไปต่อเขาพูดในภาษาแบบนี้เรียกว่าภาษายียวนกวนประสาท แต่ถามว่ามันเกิดได้ไหมเกิดได้เราก็ต้องวิเคราะห์ได้นะคะภาษา อายุเท่าคนนี้นะคนที่ห้านี่นะคะ เท่ากับสวัสดิ์อีกสิบปีข้างหน้าเพราะนั้นคนนี้เป็นคนที่มีอายุมากกว่าสวัสดิ์สิบปีนั่นเอง ถูกไหมคะมากกว่าสวัสดิ์สิบปีนั่นเองตีความเป็นเพิ่ม ของอายุสวัสดิ์เข้าไป อีกสิบปีก็จะเป็นอายุของคนนี้อ้าวทีนี้มาดูคนนี้บ้างคนที่หกคนสุดท้าย ภาษาอย่างนี้ก็ปวดหัวเหมือนกันนะค่อยๆดูสิ <laughs> ฟังนะ ครูอ่านก่อนอ่านสักสองครั้งแล้วนักเรียนค่อยตอบว่าเจ้าคนเนี้ย วิเคราะห์แล้วมันอ่อนหรือแก่กว่าสวัสดิ์นะคะครูตั้งคำถามไว้ก่อนนะ เมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยคนเนี้ยนะคะคุยเลยอ๋อเมื่อสี่ปีที่แล้วฉันมีอายุเท่ากับสวัสดิ์ปัจจุบันนี้แหละ อ่า อ๋อเมื่อสี่ปีที่แล้วเหรอฉันมีอายุเท่ากับสวัสดิ์ปัจจุบันนี้แหละ คนนี้แก่กว่าไหม แก่กว่านะ แก่กว่าสวัสดิ์อยู่กี่ปี เห็นไหมสำนวนมันเหมือนจะอ่อนกว่าถูกไหมคะเมื่อสี่ปีที่แล้ว แต่มันบอกว่ามันคุยว่าสี่ปีที่แล้วเนี่ย มันอายุเท่าสวัสดิ์แต่ว่าเท่ากับสวัสดิ์เมื่อไหร่ เมื่อเดี๋ยวนี้ <laughs> เมื่อปัจจุบันเนี้ย นะคะเพราะฉะนั้นสำนวนแบบนี้ก็จะออกมาเหมือนกัน นะคะบอกว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วนี่คืออายุสวัสดิ์ปัจจุบันนะ เพราะฉะนั้น สี่ปีที่แล้วเจ้าคนนี้มันอายุ เท่ากับ x เพราะนั้นปัจจุบันนี้มันต้องอายุเพิ่มขึ้นอีกสี่นั่นเอง มองออกไหมคะ เพราะเวลานักเรียนอ่านโจทย์หรือวิเคราะห์คำ อ่านโจทย์หรือวิเคราะห์คำเนี่ย นักเรียนต้องอ่านแล้วหยุดอ่านแล้วหยุดอ่านสักสองสามครั้งถ้าครูอ่านนักเรียนค่อนข้างจะมอง เพราะว่าครูจะเน้นประโยคอ๋อเมื่อสี่ปีที่แล้ว ฉันน่ะอายุเท่ากับสวัสดิ์ปัจจุบันนี่แหละ ถ้ามันบอกเมื่อสี่ปีที่แล้วฉันอายุเท่าสวัสดิ์ เพราะนั้นสี่ปีที่แล้วมันเท่ากับสวัสดิ์สี่ปีหลังจากนั้นมามันก็ต้องเท่ากันถูกไหมคะ คนถ้า ปีไหนๆก็อายุเท่ากันเพราะนั้นสองคนนั้นอายุทำไมกัน เท่ากัน เพราะว่าไม่ใช่ว่า พอสี่ปีผ่านมาไอ้เจ้าสวัสดิ์มันหยุดนิ่งอยู่เฉยๆไอ้คนนี้มีอายุเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ใช่มันก็เพิ่มตามกันมาถูกไหมคะ มันจะคุยตอนไหนก็แล้วแต่ถ้ามันบอกอายุเท่ากัน เมื่อสิบปีที่แล้วฉันอายุเท่ากันนั่นแหละเพราะนั้น มันจะนับมาอีกกี่ปีก็แล้วแต่อายุมันก็ยังเท่ากันอยู่สองคนนี้ที่กล่าวแต่นี่มันไม่ใช่ มันคุยว่าสี่ปีที่แล้วนะฉันอายุเท่าสวัสดิ์ เท่ากับสวัสดิ์ ปัจจุบันนี้แหละ แสดงว่า มันแก่กว่านะมันแก่กว่านะคะ อ่ะ ทีนี้ลองไปดูเอาอีก นี่เป็นการกล่าวถึงการพิจารณาคนที่มีอายุโดยเอาสวัสดิ์เป็นตัวมาตรฐานในการมองแล้ว ลักษณะของสัญลักษณ์ตรงนี้ก็ไม่บอกว่าสวัสดิ์มีอายุกี่ปีเหตุผลเพราะว่าถ้าบอกว่าสวัสดิ์อายุสิบสองปีสมมุติว่างี้นักเรียนชอบคิด เพราะว่าตัวเลขนี่พอมีตัวเลขนักเรียนก็จะหาผลลัพธ์ จริงๆแล้วไม่ได้เน้นหาผลลัพธ์เน้นว่านักเรียนรู้ไหมว่าจะดำเนินการทำอย่างไรจึงเขากำหนดให้สวัสดิ์มีอายุเป็น x ปีนักเรียนจะได้เห็นว่าอ๋อเวลาจะคิดถึงใครคนใดคนหนึ่ง x เป็นตัวหลัก จะเพิ่มหรือจะลดเนี่ย จะเปรียบเทียบกี่เท่ากี่เท่าเปรียบอยู่ที่ x นั่นเองหรือเปรียบอยู่ที่สวัสดิ์นั่นเองอ่ะต่อไปไปดูข้อสอง ข้อสองใหญ่กล่าวอย่างนี้อีกเหมือนกัน